มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกันสังคมชวนผู้ประกันตนรับเงินสงเคราะห์บุตร หกร้อย ผ่านบริการพร้อมเพย์ค่ะ นายทศพงศ์ กฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานเปิดเผยนะคะว่า ขณะนี้สำนักงานประกันสังคมเพิ่มช่องทางให้บริการจ่ายเงิน ประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตร ผ่านระบบบริการพร้อมเพย์กับธนาคารที่ผู้ประกันตนนะคะ เปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารเอาไว้ โดยขอเชิญชวนผู้ประกันตนที่สนใจขอรับสิทธิ์ กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ สามารถลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารที่เปิดบัญชีเงินฝากเอาไว้ ก่อนยื่นเรื่องขอรับรอง ผลประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนที่ยื่นขอรับประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรเอาไว้แล้ว สามารถแจ้งการเปลี่ยนแปลงการขอรับผลประโยชน์จากการรับเงินโอนผ่านบัญชีธนาคาร เป็นผ่านบริการพร้อมเพย์นะคะ ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด และสาขาทั่วประเทศค่ะ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวต่อไปว่าการเพิ่มช่องทางการใช้บริการ การจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ผ่านระบบบริการพร้อมเพย์เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการลดการใช้กระดาษ และเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงบริการรับเงิน ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีความโปร่งใส ลดความผิดพลาด ลดการใช้เงินสดแล้วก็เช็คอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่มา สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ